สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ยืนยันเลือกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ซึ่งจะจัดแข่งขันระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 เมษายน 2569 สำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการดังกล่าว จัดมาแล้วทั้งหมด 11 ครั้ง โดยประเทศไทยเคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วหนึ่งครั้งในปี 2019 ก่อนเตรียมกลับมาเป็นเจ้าภาพครั้งที่ 2 ในรอบ 7 ปี โดยการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีรอบสุดท้าย จะมีทั้งหมด 8 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน โดยมีทีมวางทั้งหมด 4 ทีม ประกอบไปด้วย ไทยเจ้าภาพ เกาหลีเหนือแชมป์เก่า ญี่ปุ่นรองแชมป์เก่า และออสเตรเลียอันดับที่ 3 ครั้งที่แล้ว และจะหาอีก 4 ชาติจากรอบคัดเลือกมาร่วมแข่งขันในรายการนี้ ซึ่งการแข่งขันในรายการนี้จะแบ่งออกเป็น 2 สาย สายละ 4 ทีม โดยแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มจะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งจะจัดแข่งขันระหว่างวันที่ 5 ถึง 27 กันยายน 2569 ต่อไป